ตอนนี้นะเรามาที่ถึง อำเภอฝางนะน้องเบียร์เขาว่าร้านนี้เด็ดนะครับปาริชาติ ข้าวซอยเขาบอกเด็ด เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูฮะ
มีไก่
ไก่นะครับ ไก่ชิ้นใหญ่ไหมครับไก่ชิ้นใหญ่ไหมดูดิอ๋อเขาแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้
อืมเป็นชิ้นเป็นข้อ
อ๋อเป็นข้อ เนื้อเนื้อเนื้อเป็นยังไง ได้มาแล้วครับเดี๋ยวมาลองชิมกันนะฮะเดี๋ยวลองชิมน้ำแบบยังไม่ใส่มะนาวก่อนนะฮะ ขึ้นขึ้น มีความเผ็ดมีกะทินะครับ ก็
ยังไม่ต้องเติมพริกเลย
ไม่ต้องเติมพริกเลยฮะเดี๋ยวลองลองดูเส้นนะ เขาบอกที่นี่เส้นจะ พิเศษจากที่อื่นเขาบอกจะเหนียวหนึบอันนี้เรื่องจริงครับเส้นเขาจะเหนียวหนึบมาก
ปกติ ปกตินะครับเส้นข้าวซอยเนี่ยอย่างลำปางนะครับก็จะเป็นแบน
อ่า
เส้นเหลืองออกแบน
เป็นแบนใช่อันนี้มันเหมือนเส้นบะหมี่เลยฮะ
ๆครับเป็นเหมือนเป็นเส้นบะหมี่ไข่
อืมบะหมี่
คล้ายๆกันเลย
จริงๆข้าวซอยจะเป็นเส้นแบนๆเนอะโดยปกติเท่าที่กินมา
แต่อันนี้เป็นเส้นที่แบบ signature ของเขาเลยครับ
อ่าอ่าน้องเบียร์ลองชิมดิครับว่า ว่า มันมีความรู้สึกเหมือนเหมือนเฮียไหมครับที่ว่ากินไปแล้วมัน พริกเข้าคอ
อ๋อน่าจะเป็นเครื่องผัดของเขาครับเป็นเครื่องผัดของข้าวซอยที่แบบเอกลักษณ์บางบางเจ้าก็จะเป็น
ใช่ไหมครับอ่ามันจะเป็นลักษณะ
ได้ครับ ถ้าท่านใด ไม่กินเผ็ดมากหรือว่าไม่ทาน เผ็ดแบบ ไม่ต้องใส่พริกเพิ่มนะครับก็จะมีรสชาติเผ็ดอยู่แล้วแต่ไม่เผ็ดมากนะครับ
แล้วโดยรวมเลยนะครับ
โดยรวมอร่อยครับถือว่า เป็นร้านเด็ดอีกร้าน
ไม่หวานนะเดี๋ยวผมว่าไม่หวานนะข้าวซอยที่นี่บางที่จองเจ้าเขาหวาน
ไม่หวาน หวานครับหวานนำ
อืมนี่โอเคครับเนาะแล้วก็อร่อยครับตรงนิ้วให้
ครับผมครับอร่อย
อีกอย่างนะผักดองผักดองอันนี้รีวิวผักดองฮะ ต้องบอกว่าอร่อย
คล้ายกิมจิเลย
เออไข่กิมจิหวานผักดองเขาจะหวาน หวานเปรี้ยวหน่อยๆมีความเป็นผักดองแต่รสชาติอร่อยกินเล่นง่ายไม่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะผักดองใช้ได้ครับเออแล้วเรื่องเส้นนะครับที่กินไปเส้นเป็นไงฮะ หนึบไหม
หนุกมาก
หนึบใช่ไหมเหมือนที่เขาบอกกันโอเค
หนุกจริงครับ
อืม ข้าวหมกมาแล้ว
เนื้อนะคะในน้ำซุป
ต่อไปนะครับเราสั่งข้าวหมกเนื้อมาเนี่ย ลองมาชิมดูน้องเบียร์ว่าเป็นยังไง เขาก็จะมีน้ำจิ้มให้นะนี่ ก็
น้ำอาจารย์
น้ำอะไรนะ
น้ำอาจารย์ครับ
อาจารย์
อาจารย์ ร้านที่กินคู่กับเหมือนหมูสเต๊ะฮะ
ก็ใช่เรียกอาจารย์
อาจารย์
ภาษาคำเมือง
เป็นเป็นภาษาปกติครับภาษาไทยเลยครับน้ำอาจารย์
เดี๋ยว มาลองชิมกันดูคนละคำ
ผมมันเคียมนะ
เนื้อด้วย อืม อืม
หอมมาก
อืมอันนี้อันนี้ของจริงครับยกนิ้วให้จริง คือเนื้อเนื้อเขาจะมีความนุ่ม นุ่มมากเนื้อแล้วก็ ข้าวเขาจะหอม นะ
ข้าวไม่เละครับปกติถ้าบางร้านจะทำเละมาก เพราะว่า ข้าวไม่ให้ทำง่ายๆครับข้าวหมก
อร่อยจริงๆครับ ตอนแรกว่าจะไม่สั่งแล้วเพราะเราจะไปกินที่บ้านยางต่อทีนี้เจ้าของเขาเดินมาบอกว่าข้าวหมกก็ล้ำขนาดก็เลยลองสั่งมาดูไม่ผิดหวังอ่ะโอเคอร่อยทุกอย่าง อนุญาตทานก่อนครับเดี๋ยวเราไปต่อที่น้ำพุร้อนฝาง
ครับผม
แล้วก็ไปที่บ้านยางเนาะ
ครับ
โอเคครับ เรามาถึงกันแล้วที่ น้ำพุร้อนเมืองฝางนะครับอันนี้จะร้อนนะฮะเขาบอก นี่อันนี้เป็นห้อง ข้างนอกนะครับยี่สิบบาทหรือสามสิบบาทเนี่ยนะครับ น้องเบียร์ แต่มันจะร้อนเดี๋ยวต้องไปทางตรงที่เป็นเหมือนสระว่ายน้ำอันนี้จะห้องอบไอแร่นี่คือจะ
ร้อนมาก
ร้อยหนึ่งมีห้องส่วนตัวห้องส่วนตัวจะอยู่ทางด้านนู้นนะฮะ นู่นนู่นเป็นบ้านๆหลังๆนู่นอันนี้น้ำร้อนออกมาจริงๆนะฮะ เดี๋ยวไปแช่น้ำพุร้อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายทางด้านนู้นกับน้องเบียร์ตอนแช่เสร็จนะครับ ไม่รู้จะนวดด้วยหรือเปล่า โอเคปะ วันนี้ก็มาแช่นะครับบ่อ เป็นบ่อของพับลิกนะครับ จะมีด้านนอกนี้นะฮะ นี่ น้ำร้อนนะครับน้ำแร่ร้อนนะฮะ โอ้โหน้ำร้อนมากฮะ กินกรรมฐานออกเลยนะฮะ บรรยากาศดีครับตรงนี้ก็มีร่มเงาบางร่มนะฮะนี่ โอเคแช่ผ่อนคลายเดี๋ยวจะพาไปดูอีกบ่อนะครับผมว่า จะเป็นคล้ายๆเหมือนสระน้ำเล็กๆนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแช่ตรงนี้หน่อยนะครับ อันนี้เราจะเติมน้ำร้อนเข้ามาได้นะครับนี่เป็นน้ำแร่ธรรมชาติเลยนะครับนี่ ร้อนจีเลยครับ เพราะว่าเราเวลาเราทิ้งไว้มันก็จะไม่ค่อยร้อนใช่ไหมฮะเขาก็จะมีวาล์วให้เปิดจากท่อตรงนู้นนะฮะนี่ เสร็จแล้วก็มาเปิด ให้เข้ามาในบ่อ เดินมาจากบ่อทางด้านนู้นนะครับที่เราแช่กันเมื่อสักครู่เดินมาก็จะเจอ อ่างแช่น้ำแร่นะครับตรงนี้ จะเป็นห้องรวมเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีคนเลย นี่ คล้ายๆน้ำจะคล้ายๆขุ่นๆหน่อยนะครับเพราะเป็นน้ำแร่ฮะ บรรยากาศดีฮะแช่คนเดียวเลยฮะ ที่นี่ผมก็มาประมาณ สามสี่รอบแล้วนะครับว่าพาเพื่อนมาจากต่างชาติมาด้วยแล้วก็พา ญาติพี่น้องมาด้วยนะฮะบรรยากาศมันก็ เงียบสงบช่วงมาช่วงนี้ตุลาคมอะไม่ค่อยมีคนเลยฮะแล้วก็ อากาศก็ดีไม่ถึงกับหนาว มากแล้วก็ไม่ร้อนนะครับที่นี่นะอำเภอฝางก่อนมาก็อย่างที่เห็นนะครับไปทาน ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยร้านปาริชาตินะครับว่าอร่อย ไม่ว่าจะเป็นข้าวซอยข้าวหมก โอ้โหอร่อยสมคำล่ำลือนะฮะก็มาพักผ่อนที่นี่นะฮะใครมีเวลาว่างสักหน่อยก็มานอนแช่น้ำร้อนพักผ่อนหย่อนใจนะฮะแล้วค่อยกลับไปที่พักหรือมีที่พักแถวนี้เยอะแยะเลยครับก็ลองมาดูนะครับ โอเคครับขออนุญาตแช่ก่อนนะครับ ตอนนี้น้องเบียร์เรามาถึงกันแล้วที่น้ำพุร้อนฝางนะครับตอนนี้ที่นี่อยู่ในเขตอุทยานอะไรนะฮะ
อุทยานแห่งชาติดอยผาห่มปกครับ
ครับแล้วเราไปดูบรรยากาศกันนะครับนี่อันนี้อุทยานชาติดอยผ้าห่มปก ด้านหลังนี้ก็จะเป็นน้ำพุร้อนนะครับ
ครับน้ำพุร้อนครับ
อืมน้องเบียร์ชอบไหมครับที่นี่
อ๋อชอบครับเมื่อกี้ได้
ไปแช่ แช่เท้าไม่ยอมลงทั้งตัวนะครับส่วนผมลงทั้งตัวเลยแล้วก็ไปนวดด้วยปวดตัวไปหมดเลยครับโอเคเดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้เราไปไหนครับ
เท้า เราจะไปไหนฮะไปหมู่บ้านยางครับผม
หมู่บ้านยาง มันเป็นหมู่บ้านจีนนะครับ
ครับหมู่บ้านคนจีนใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่หมู่บ้านยางเนาะ
ครับผม